ขึ้นอยู่บ่เด้เนี่ยอันนี้น้อยสุกเนี่ย ได้ได้บัดนี้ ได้เด้อ เย้ เก่ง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  คือหยัง โอ้ ขัวแล่นไงตือบ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ว้าว แนวนั้นได้ความมักนะหากบ้านเขาอยู่ไกลเออขอเมื่อน้ำเลยนะ
บ่ อืม
โอ้ เบิ่งเอาตัวบักยาวๆขึ้นเบิ่งน่ะ
สอง
สองปาที เก่งเก่งเก่งหาผู้สาวนี่ติ
แม่น
โอ
เอาห้นึ่ง
ปาดเก่งมานั่นพุ่นน่ะ
พอได้แจ่ว
มันอยู่น้ำ ปลาปลาไผ่บ่ดึงหยัง
เออยังกกใหม่กกตอก
เออเก่ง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  ปาด แกห่อนบ่ อืม มีงัวมีควาย มีควายพร้อม โอ้น้ำใสขนาด มีปลาอยู่เนาะ แต่ปลาตัวน้อยๆ เมืองลาว แขวงเก็บปสัก โอ้ มีหลายบ่มะม่วง
กำลังกำลังได้หน่วยหนึ่งอ่ะก็ขึ้นเลยแน่
โอ้ยขึ้นได้อยู่บ่ค่อย
ขึ้นไม่ค่อยแน่เด้อ
นาเจ้าเฮาอีนะมันแก้มแรง โอ้ย คุณแม่ขอคืนแล้ว
มาซื้อนี่มาลักนี่
โอ้ย ว่าได้ลากค่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ลักเลยโลดเพราะมันบ่มีเจ้าของลักเลย
อ่ะ
เข้ากินไป
บ่ซอแล้วพวกนี้
โอ้เก่งบ่นั่นพุ่นน่ะผู้หญิงนี่
โอ้บ่ซอหรอก
ปาด
เขามาคืนเขาก็บ่ได้กินเด้
ขึ้นบ่ใหม่ยังซ้ำนี่กล้วยซ้ำไรขึ้นเลยโลด
เนาะ
เขาเคยขืนได้เล็กๆหน่อยๆ
แม่นบ่ บ้านอยู่กับนี่บ่
แม่ อุ้ย
โอ้สั่น
เอามา
เอาสั่นลงมา
เจ็บอาพอแล้วหมดกัดกู
อุ้ย มันเลย
เอาบ่ไอ
ฮะ
เอาเลยบ่
ว่าสิให้อยู่บ่
เอาโลด บ่อีนั่นมาเอานะติ
มองหนังหรือมองหยังนี่ มองกระสอบ่
ว่าระวังถึงตัวเด้อ
ต้นจะหัวเจ้าเด้อ
บ่ย่านนะบักไม้บักม่วงซื่อๆตกใส่นี่
โอ้ยถ้าตกแต่ตากับตุ้มตาเขียวหมดแล้ว
หมูมีทงไว้เช้าเมา
บ่อีนพวกนั้นเอาตรงมานะ
โอ้ยไปสิย่างไปบอกคนของเมื่อด้วยเลย
งาใหม่เดี๋ยวซะ
ตาย ไปตะแซ่บจะเบิ่งเช้าเมา
เราเราก็หมายซ้ำนี่
บ่ย่านเนาะข้าวยังข้าวยังน้อยนี่โอ้ยคักเป็นบ่
บ่สอ ข้าจังหน่อยนี่ก็บ่สอคือกัน ว้ายหมด หลอกหมดนี่ขึ้นสวยเลย
มองหนังหรือมองกระสอนี่
โอ้โหเดี๋ยวย้อนเบิ่งอีสักยา
จ๋า
เอารถให้เอารถ
นะ อันหน่วยหนึ่งเด้อนี่เด้ออุ้ย
เอาอะไรหน่วยเก่าไปตี เอารถเอารถ
นะ เก็บบักม่วง
จังหน่อยดีเลยซุกสั่นลงมาเลยเลย ว้าย
ถ้ามามุดมุดมุด
มุดไรเว้ย แต่มุดในหัวกูนี่แหละ
ว่าหมดหมดครบเด้อ
โอ้ครบจะนั้นไงวะ
ข้าอยู่นุ่งส่ง
โอ้ย
คือนางนี่ห่วย
บ่ไรดอกไอ้เอ้ยสิเป็นห่วงหนาบ่ห่วงหลังบ่ได้
คันคือนางนี่นี่ <laughs> คือบ่ได้ดอกเจ้า
ลุงส่งขึ้นได้อยู่แล้วลุงสิขึ้นบ่ได้
อย่ามันครบดิ
ถ้าลุมเตี้ยนสิตัวโอกาสแนบเลย
เนาะมันช่วยโอกาสตอนนั้นแหละ
อุ้ยจุก เอาเมื่อไว้ก็ร้อยโอ้ย
มันมีถุง
มันไม่ถุง
อืม
มันหวานอยู่บ่
หวานบ่อ่ะ
หวานไหน
นี่บ่
โอ้คือหมดหลายแก่บัดนี้ลงมาเด้อ
โอ้หมดเลย อยู่ลุมมันยังหลายอยู่เทิงที่ซ้ำได้จ้ะวะ
เนาะ
ที่ว่าที่มันเป็นแบบบักม่วงเอียง
โอ้เตะออก มืออื่นจะไม่มันสวย
แบบ แบบม่วงอ่ะ
ก็บอกสิว่าบักม่วงกล้วยกับบ่แม่น
กระซอนะเครื่องกระซอเครื่อง
บ่แม่นบ่ม่วง
เครื่องเครื่องหนังแซ่บไหม
รู้จัก
อุ้ยหมดครบข่อยบัดนี้
นี่ปุ๊บจะให้
อ้าคือตัวใหญ่ที่หมดบ้านจ้ะ
มันมันมามันดูดเดือดโคตรแน่
แม่นบ่ ว่าจังติ
มันจะโตใหญ่แล้วมันอยู่ในป่าในดง
อืม แซ่บว่ะ
แต่ท้ายแต่ตะหูแต่กระบอกเก็บบอกม่วงซะก่อนนี่เนาะ
สงสัยหมดตัวแม่เด้อนี่เด้อ
โอ้ยแต่ตัวแม่ตัวผู้เนาะครบหมดเลย ครบโลด โอ้ย เอาอีแม่เอาโลด
เออเจ้าอีกสอง
ม่วงสดๆในบ้านเฮา พวกนี้เคยมีได้
กูแซ่บว่ะ
ตัวร้ายมันแต่บักม่วงนั่นนะ โอ้เปียกตีนบ่เป็นหลายตีนไหมนะคุณ เปื้อนเปื้อนไหมเอ้ย
มามาบ่มีถุงโอ้ยมันโคบสิเหตุ
ครบ
โอ้ยตัวบอกอีตอนเราส่งมา
แต่มันครบขาเด้อ
อาจจะกับกูเนาะ
มาทางนี้อีอ้วนนะ
อยู่กับกูบอกจนเป็นหมู
โอ้ ตัวนี้คือสิแสบบ่ มันเกลียดมันโดด
หน่วยเรื่องๆหน่อยๆแซ่บนะ กัดเบิ่งนางกัดจะเบิ่งหน่วยหนึงเอ้ากัดแห้ง
อืม เดี๋ยวมันกัดปากข่อย
ๆอ่ามะม่วงซื้อบ่กัดดอก
บ่มันมีอย่างอยู่
เออ แต่กัดบอกมันไม่ยากกันตัว แซ่บมะม่วงนี่นะ
แม่นบ่
อืม จะอยู่กับบ้านนี่บ่
แม่นอยู่กับบ้านอะ
โอ้นั่นกันดิให้แม่นกัน
โดย
แม่น
เออ
แต่บ้านนี่แหละบ้านนี่แหละลูกขิงโอ้ลูกลิงลูกคางนี่แหละ
ดอน ดอนคอนนี่ติ
ตอนก่อนอะ
ปัดข้อลนดี
เออ
ตาน ตาน ของของ ของ
เอาไปก่อนขอจะขอจะสองหน่วยนั่งเด้อ
โอ้ยเอาได้หลายก็ได้บ่เป็นหยัง
ของ
มันมีของใส่อันติ
ของเลย
มีแนวใส่อันติ
เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำ
ของ
ล้างน้ำไม่ดีเนาะล้างน้ำเลยครับตัดดูแล้วอ่ะสี่หน่วย
โดยเอาโลด
ของ
ขอบใจอะไรนางซื้อยังก็
ไหม
ซื้อไหม
เดี๋ยว
อุ้ยเฉพาะ งามคือไหมนี่
เดี๋ยว
มีแฟนนะบ่
บ่มี
บ่มีบ่ เป็นตัวบ่เนาะ
บ่ตัวหรอก
งามปานนี้บ่เชื่อหรอกว่าสิมีแฟน
มีหลายคนอยู่
เออว่าซั่นยังว่า
บ่มีคนเดียวด้วยหวะ
บายเด้อ
โดย
อืมในบักม่วง <laughs> ขอมะม่วงเลย ภาษาเขาขึ้น มะม่วง